ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องคานเสริมแหนบรถรถบรรทุกสามล้อพ่วงหลังของเรานะครับ อ่า ลูกค้าสังเกตนะครับ สังเกตระยะห่างของลูกยางไว้นะ อ่า โอเค ห่างประมาณสองเซนอย่างเงี้ย ห่างประมาณสองเซนอย่างเงี้ย สองข้างเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือลักษณะรถเดิมๆเนี่ย เดิมๆจากโรงงานเหมือนกระบะรถทั่วไปรถปิกอัพทั่วไปออกมาจากศูนย์ บริษัทเขาจะไม่เสริมแหนบไปให้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่ อ่าอยู่ที่การใช้งานของรถแต่ละคัน วิ่งทั่วไปปกติไม่บรรทุกก็นิ่มดีปกติ นะคนนั่งหลังในกระบะหลังก็ไม่ปวดหลังปวดเอว นะทีนี้พอเสริมแหนบปุ๊บเนี่ย สังเกตดูตรงนี้นะครับ ระยะระยะห่างประมาณ เอ่อสองเซนสองเซนกว่า มันจะได้ในการบรรทุกน้ำหนักแต่ถ้าเกิดเราวิ่งธรรมดามันจะนิ่ม วิ่งธรรมดาก็ไม่โดนลูกยางไม่มานั่งนะปกติ ไม่มานั่งทำให้เราวิ่งเราขับไม่เหนื่อยแต่ถ้าบรรทุกร้อยโลขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มนั่งลูกยางตัวนี้ น้ำหนักมันก็จะได้รองรับอีกสองแผ่นกับสามแผ่น สี่ห้าโลจะวิ่งนิ่งครับไม่โคลง เอ่อไอ้นี่สุดไอ้นี่มันเป็นอุปกรณ์เสริมนะแหนบเนี่ย ไม่ลูกค้าไม่เสริมก็ไม่เป็นไรถ้าเสริมก็จะดีเพราะว่าการเสริมจากเราไปเนี่ย เราจะมีสาลงสาแหลกในการใส่ให้ไปจบแต่ถ้าลูกค้าไปทำเองกลัวจะ ไม่เข้าใจหลายๆอย่างเพราะว่ามันเป็นงานดัดแปลงของทางร้าน เรื่องลุงเรื่องแหนบเนี่ยเพราะว่าแหนบพวกเนี้ยแหนบเป็นแผ่นเล็ก มันไม่เหมือนเป็นกระบะมันค่อนข้างจะหาแหนบยาก นะแต่ต้องก็ต้องสั่งกันนะครับ นะครับ นะและเรื่องของแหนบเสริมฝากไว้แค่นี้นะครับ เอ่อรถใช้บรรทุกควรเสริมนะโอเคครับผม ขอบคุณครับสำหรับรับชมสวัสดีครับ